อยู่ บ้านนะคะอยู่กับแม่อยู่เฝ้าบ้านกับแม่นะคะก็ส่งตัวแทนสามีเดี๋ยวครูก็จะออกนะคะเดี๋ยวจะต้องกินข้าวแล้วสามีจะไปชะอวดนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงไลฟ์หน้านะคะก็น้องถิตภาสามารถเขาให้คอมเมนต์เรา50อะค่ะอันนั้นจะต้องไปตอบนะคะอย่าไปตอบเฉยๆต้องกลับไปดูของเพื่อนด้วยเพื่อการเข้าถึงนะคะ ตอบของเขาเสร็จกลับไปน้องรวมกัน12คนค่ะทุกคนก็ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะนั่นก็รูปภาพนี้เป็นภาพปัก cross stitch นะคะของพี่สาว วันนี้อยู่ชลบุรีหรืออยู่ไหนคะ ชีวิตเธอนี่ happy มากเลยนะครูบอกให้ นำภาพอื่นมา <coughs> นำภาพอื่นมา อะไรคะโดยใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลง โพสต์ภาพนิ่งเรียว เราแชร์ไม่ผิดนะคะเราแชร์ไม่ผิด แต่ถ้าเราเอาคลิปไปหลุมประกอบการไม่ใช่ผลประโยชน์ค่ะผลประกอบการของแต่ละคนก็จะไม่ขยับนะคะ <coughs> เราก็ฉันไปหลอกเข้ามาแล้วแหละ นะคะแล้วก็หลอกเพื่อน อย่าคิดว่าเพื่อนไม่รู้เพื่อนรู้นะคะเพื่อนรู้ต้องรอนะคะ ถ้าพรุ่งนี้ ว่างก็คงได้ไปร่วมในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ว่าง ก็ก่อนเนี่ย เมื่อก่อนตอนที่ติดเหลืองค่ะใครพูดอะไรครูเชื่อหมดใช่ไหมครูลบไลฟ์สด ไปเยอะลบกำหนดให้มีการก่อพระเจดีย์ทรายนะคะ ก่อพระเจดีย์ทราย ก็คือการก็ไปดู ยายภูนทรัพย์เคนพิทักษ์นะคะเข้าไปดู ของยายเคนซักผลประกอบการไม่ใช่ผลประโยชน์ค่ะผลประกอบการของแต่ละคนก็จะไม่ขยับนะคะ <coughs> เราก็เอาภาพนิ่งมาสไลด์ เอาภาพนิ่งมาทำมาใส่เสียงเพลงเป็นคลิปวิดีโอ นั่นมันมี5ข้อก็จะมีรายได้ นั่นคือความสุขของเขาแต่ถามว่าใช่ความสุขที่แท้จริงไหมเป็นความสุขที่เกิดจากการตำหนิหรือ ว่าอะไรเขาไม่ได้แต่ประโยชน์ไม่เกิดขึ้นนะคะประโยชน์ไม่เกิดขึ้น สวัสดีค่ะ EP ที่115นะคะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะสงกรานต์เฟส แต่การที่เรา เพื่อนมาคอมเมนต์เราก็ไม่ต้องไปโกรธเพราะว่าการที่เพื่อนมาคอมเมนต์ ครูไม่รู้เธอจะได้มั่งหรือเปล่านะแต่ละวันจะไม่ได้ 0.00 เลยนะคะแต่ละคลิปนะคะของครูนะคะ จะไม่ได้เลยจะได้มากกว่านะคะไม่เหมือนสมัยนี้ กลองยาวอะไรเนี่ย <coughs> ก็เริ่มน้อยลงนะคะ ก็จะใช้เป็นดนตรีเนื่องในวัน ฮารีรายอค่ะนะคะขอบใจน้องสมยศมากเลยนะคะช่วงนี้น้องสมยศเนี่ยให้ไปร่วมทำบุญแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับวันนี้ก็ รอเพื่อนไปทำคลิปยาว3นาทีก่อนนะคะอาจจะมี3นาที2นาทีครึ่ง2นาที นะคะก็สลับไปนะคะแต่คนไม่ผ่านบางคนเนี่ย 60,000 นาทีแล้ว ทำไมนะเขายังไม่ตั้งค่าให้เราเลย ลบคลิปจนจะหมดแล้วละเอียดเลยค่ะครูได้ทุกวันนะน้องประจักษ์นะวันละเท่านี้ค่ะวันละเท่านี้ นะคะบางวันได้เท่านี้ค่ะแต่ช่วงนี้คนน้อยก็จะได้วันละหนึ่ง รางวัลครูบ่อยมากธิตภาก็ไปดูก่อนเลยนะคะ1ภาพนิ่งใส่เสียงเพลงหรือเปล่าถ้ามีก็ลบ วันนี้มือลั่นนะคะทุกคนจะเห็นครูส่งคลิปรัวๆเลยค่ะเพราะว่าความจริงครูจะตั้งเวลาไว้นะคะจะลูกสาวที่จะกลับจากกรุงเทพนะคะซึ่ง กว่าจะถึงบ้านก็คงค่ำๆเพราะครับต่ำกว่านั้นไม่ค่อยดีใช่ก็ประมาณ1ชั่วโมง15นาทีนะคะบางทีถ้าเรา1ชั่วโมง60นาทีเป๊ะเนี่ยบางทีระบบผลประกอบการไม่ใช่ผลประโยชน์ค่ะผลประกอบการของแต่ละคนก็จะไม่ขยับนะคะ <coughs> เราก็ ครูก็สบายเนี่ยมาทำเป็นครีเอเตอร์นะคะขอบคุณทั้ง6คนนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะใครสงสัยอะไรถามครูได้นะถ้ามีโอกาสก็เจอกันทักทายกันนะคะทักทายกัน วันหนึ่งเนี่ยครูจะดูให้เพื่อนได้มากที่สุดเนี่ย มาอัพนะคะครูขอมาอัพนะคะถ้าครูทำผิดหรือทำอะไรให้ฮูด้า เสียใจ หรือไม่พอใจครูก็ขอมาอัพนะคะนัดทำบุญกันที่ บ้านพี่สาวคนโตนะคะสามีครู มีพี่ สร้าง ประเด็นของเนื้อหาให้ดี3นาทีของเธอเยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วก็โพสต์ น้องสมยศทำไมน่ารักแบบนี้ดีนะเนี่ยที่ครูตอบคำถามได้คุยกับน้องประจักษ์กับน้องธีตาภานะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ครูได้นะคะตอนนี้ยังไม่มีใครค่ะสงสัยวันนี้เป็นวันทำวันพฤหัสลบอะค่ะ ระบบอะลบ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 อันนั้นต้นฉบับน้อยนะคะ แล้วก็เอาภาพถ่ายภาพมาเสร็จแล้วครูก็เอามาปรับเลยตั้งเวลาไว้เลยนะคะ เวลาที่ไลฟ์แล้วคนเข้าถึงเนี่ยจะประมาณทุ่มหนึ่งนะครูว่า ก็จะพิจารณา เขาก็พิจารณาให้เรา 3 เดือนครึ่งค่ะเขาจะพิจารณาเป็นไตรมาสสำหรับคนที่ ลูกสาวที่จะกลับจากกรุงเทพนะคะซึ่ง กว่าจะถึงบ้านก็คงค่ำๆเพราะ น้องธีรภาเชื่อครูอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณทั้ง5ปิยวันมหาลีลายอที่บ้านใช่ไหมฝากคิดถึงเพื่อนๆนะคะนาที แล้วเราก็จะไปทำภารกิจ ครูก็ทำภารกิจของการเป็นแม่บ้านนะคะเดี๋ยวจะต้องไปล้างจาน กินข้าวอะไร พอเราพิมพ์คำว่าติดเหลืองมันก็ไปที่โพสต์คำว่าติดเหลืองนะคะจริงๆโพสต์คลิปนั้นเราไม่ผิดเลยนะคะไป20 นาฬิกาค่ะแล้วก็ไป24 นาฬิกา หรืออาจจะเป็น ตี 1ตี 2แต่มือลั่นค่ะแบบสติไม่ได้ครองก่อนผมไม่ค่อยได้เข้าไปหาเพื่อนเท่าไหร่ติดแดงทุกช่องครับแต่ตอนนี้มีเขียวมีแดงครับการเข้าถึงตอนนี้พอสมควรใช่แล้วใช่แล้วค่ะเพราะนั้นน้อง พีตาภา ทำไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ นะคะ คนที่ไม่คิดอะไรมากอ่ะส่วนมากจะปังนะคะ ปิยวันตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะลูกคุณแล้วเมาเดินโซเซ ห้ามดื่มสุรา นะคะ ห้ามดื่มสุราหรือขับรถนะลูกชายก็น่ารักนะคะ น่ารักดีได้กลับไปหาลูกนะคะมีความสุขที่สุดแล้ว ขอบใจน้องประจักษ์นาฬิกา12 นาฬิกาแล้วก็15 นาฬิกา18 นาฬิกาครูจะตั้งเวลาโพสต์ไว้แบบนี้ค่ะ18 นาฬิกาแล้วก็ ขนทรายเข้าวัดนั่นเองเป็นกุศโลบายนะคะให้ ศาสนิกชนทุกคนไปให้นะคะ เดี๋ยววันนี้วันที่12สามีก็เดินวันที่11สามีก็จะเดินทางไปเตรียมงานนะคะไปเตรียมงานบ่อยๆนะคะตาม โอกาสและระบบดันมาหาเราเนาะ ถ้าเราทักทายเป็นประจำเนี่ยระบบก็จะมาหาตัวเองยังไม่ผ่าน91วินาทีต้องยาว91วินาทีไปจนถึงว่าไปเรื่อยกี่นาทีก็ได้แต่ ขนทรายเข้าวัดนั่นเองเป็นกุศโลบายนะคะให้ ศาสนิกชนทุกคนเธอไลฟ์สดวันละ ชั่วโมงกับ15นาที นะคะ ไลฟ์สดชั่วโมง15นาที เพื่อหามันเป็นหัวข้อที่เราลงเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปที่ค้นหาแล้วหาคำว่า คลิปที่ผิดกฎมาเป็นคนที่สอง สวัสดีค่ะครูก็มา ถ่ายทอดสด แล้วก็ เพื่อนๆที่กำลังขับรถกลับบ้านเนี่ยก็คง เป็นลูกพ่อกับแม่นะคะเป็นลูกพ่อกับแม่ เราก็ ไประลึกถึงบุญคลิปไปเยอะเพราะเราเนี่ยตื่นตระหนก นะคะเราตื่นตระหนกเกิดความกลัว นะคะจนได้พักด้วยตัวเราได้พักด้วยนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะน้องวิไลแก่นพันธ์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครูได้นะคะตอนนี้ยังไม่มีใครค่ะสงสัยวันนี้เป็นวันทำวันพฤหัสเอาภาพนิ่งมาสไลด์ เอาภาพนิ่งมาทำมาใส่เสียงเพลงเป็นคลิปวิดีโอ นั่นมันมี5ข้อแป๊บนึงก่อนให้ได้10นาทีนะคะ ตอนนี้7นาทีแล้ว คุณเวสป้าเข้ามาคนที่1นะคะ คลิปไปเยอะเพราะเราเนี่ยตื่นตระหนก นะคะเราตื่นตระหนกเกิดความกลัว นะคะในเวลามึนเมานะคะเพราะ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุและความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนนะคะ ความเสียหาย โดยใช้เครื่องดนตรี นะคะ สำหรับเพื่อนคนไหน